เจ Channel สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับผมนะครับ ผมพาทุกคนนะครับมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับผม 20 บาทนะครับผมอีกรอบหนึ่งนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ อยากจะมาทานก๋วยเตี๋ยวเรือแสนอร่อยราคาถูกด้วยนะครับ 20 บาทนะครับผมอยู่ที่คลองกระทิงนะครับผม หลังเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับเพื่อนๆ ครับราคาถูกนะครับผม จัดร้านนะครับน่ารักมากเลยนะครับ ด้านในเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับผม การจัดร้านนะครับสะอาดนะครับผมแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ เพียง 20 บาทนะครับผม ครับ ครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับเพื่อนๆ ครับตอนนี้ก็จะมาครับผมช่วงจะปิดร้านแล้ววันนี้นะครับผม ลูกค้าจะเยอะมากในช่วงเที่ยงๆนะครับผม บรรยากาศร้านนะครับสบายๆนะครับผม ครับ มีมุมต้นไม้ด้านในนะครับลื่นครับผมร่มรื่นนะครับผม ครับ ท่านใดนะครับสนใจมาหลังเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผมแวะมาทานได้นะครับผม สงสัยนะครับสอบถามเบอร์โทรได้ที่นะครับผม 0864145191 นะครับผมติดต่อคุณต้นนะครับผม 0864145191 นะครับคุณต้นนะครับผมหรือ 096 นะครับผม0648716 นะครับคุณนิดนะครับผม 0960648716 นะครับผม สดสะอาดอร่อยนะครับผมในมื้อเที่ยงนะครับลูกค้าจะเยอะมากๆครับผม ครับก็จะมีสำรองที่นั่งให้มากมายนะครับผม ในมื้อเที่ยงไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะไม่มีที่นั่งนะครับผม ครับมีบริการน้ำดื่มฟรีนะครับผมบริการน่ารักมากเลยครับผม มีขันน้ำดื่มครับมีหลอดด้วยนะครับผม น้ำดื่มสะอาดๆนะครับบุฟเฟ่ผักนะครับสำหรับผู้ที่ชอบผักนะครับผมก็จะมีบริการด้วยนะครับอยู่ ตรงด้านหน้าของ ครับ จุด นะครับผม เชฟ ครับผม ครับผมก็ยังมีนะครับผมบริการครับน้ำปั่นด้วยนะครับแล้วก็ร้านผลไม้อยู่ด้านข้างนะครับเพื่อนๆ ส่วนร้านกล้วยแขกตอนนี้ก็ปิดไปแล้วนะครับผม อ่างล้างมือน่ารักมากเลยครับ พอดีมาช่วงปิดร้านนะครับผม กล้วยแขกก็ปิดร้านไปแล้ว <laughs> ครับผม รอบที่แล้วนะครับมาช่วงกำลังพีคเลยนะครับมื้อเที่ยงนะครับลูกค้าเยอะวันนี้จะมาช่วงปิดร้านครับผม มีกล้วยแขกด้วยนะครับ อร่อยนะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ วันนี้นะครับผมก็ซื้อมาครับทานที่บ้านนะครับผม ไม่ได้สะดวกทานที่ร้านนะครับก็เอามาเทใส่ชามที่บ้านนะครับผมปกติทางร้านจะบริการชามน่ารักนะครับผมเป็นชามกะลานะครับผม อย่างที่เคยลงไปในคลิปแรกนะครับผม ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆมากินก๋วยเตี๋ยวเรือ20 บาทกันครับคลองกระทิงหลังเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผม สนใจก็โทรมาได้นะครับผมบางท่านมาเที่ยวเขื่อนนะครับอาจจะ มาไม่ถูกนะครับโทรถามทางร้านได้นะครับเบอร์โทรก็ให้ไว้แล้วนะครับผม ขอบคุณมากนะครับที่กดติดตามกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ